ทุกวันเธอนำข้าวไปให้ขอทานแต่สองปีต่อมา สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้เธอแทบลืมหายใจคุณจะไม่คดว่าของที่เธอให้ กลายเป็นพันธนาการชีวิตของเธอได้อย่างไร หยงสวะนำขั้วมาให้ขอทานทุกวันนอ เธอเดินท่ามกลางแดดจนเหงื่อซึมที่ใบหน้า กลิ่นอาหารไม่ลอยมาแต่จมูกเธอ ขอทานนั่งพิงกำแพงเก่าๆดนฮยอดะ ทุกวันเธอวางข้าวลงด้วยมือสั่นๆเสียงกรอบๆของข้าวในถ้วยทำให้ใจเธอเต้นแรง ไม่มีคำพูดแลกเปลี่ยนมีเพียงสายตาที่จับจ้อง ฝุ่นลอยขึ้นจากถนนทำให้ตาแสบ ลมพัดแรงจนผมเธอปลิวปะทะแก้ม วันหนึ่งเธอสังเกตเห็นเงามืดเคลื่อนใกล้ หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะหลุดออก ขอทานยื่นมือมาจับมือเธอ ความอบอุ่นแปลกประหลาดไหลเข้าสู่ร่าง แต่สายตาของเขาเย็นชาราวกับซ่อนอะไรไว้ สองปีผ่านไปเธอยังคงนำข้าวมาให้ทุกวัน จนวันหนึ่งเขาหายไปจากที่เดิม ความสงสัยกัดกินใจเธอทุกเช้า แล้วในวันฝนตกหนักเธอเห็นบางสิ่งเปียกโชกที่หน้าประตู มันเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยคดมาก่อน ของที่เธอให้ไปถูกเปลี่ยนเป็น ร่างหนึ่งยืนอยู่ในเงามืดเงยหน้ามองเธอ สายตาที่เย็นชาเหมือนสองปีที่แล้ว แต่คราวนี้มันไม่ใช่แค่สายตา ร่างนั้นเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ หัวใจเธอหยุดเต้นราวกับถูกตรึง มือที่เคยอบอุ่นกลายเป็นสิ่ง เธอถอยหลังแทบไม่ทัน ฝนสาดกระหน่ำแต่ร่างนั้นยังยืนเย็นชาไม่เปลี่ยน และเสียงหัวเราะเบาๆแผ่วลงมาจากฟ้า มันเป็นเสียงที่เธอคดไม่ถึง เสียงหัวเราะนั้นก้องอยู่รอบตัวเธอ ฝนตกหนักจนผมติดใบหน้าใบตาแทบมองไม่เห็นอะไร แต่เธอรู้ ร่างนั้นกำลังเข้าใกล้ ทุกก้าวที่มันเคลื่อนมากระทบใจเธอราวกับมีคมกรีด ข้อวัดที่เธอถือสั่นไปทั้งมือ ร่างนั้นยืนอยู่ตรงหน้าประตูบ้าน ฝ่ามือที่เคยอุ่น ตอนนี้เย็นจับกระดูก ใบหน้าที่เคยเห็นชัดเจนกลับมืดมัวเหมือนหมอกหนาทึบ และเธอก็เห็นรอยยิ้มผิดมนุษย์ รอยยิ้มนั้นไม่ได้อบอุ่นเหมือนสองปีก่อน แต่เต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์และความหิวกระหาย หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะระเบิด เธอพยายามถอยหลังแต่เท้าติดโคลน ฝนสาดเข้าตาทำให้เธอแทบมองไม่เห็น เสียงฝีเท้าที่เคลื่อนเข้ามา ช้า แต่หนักแน่น แล้ว ร่างนั้นเอื้อมมือมาจับไหล่เธอ ความเย็นทะลุเข้าเส้นเลือดเธอสะดุ้งสุดตัว ข้อไว้ในมือหล่นลงพื้นกองข้าวเปียกเหนียวติดโคลน ร่างนั้นโน้มหน้าเข้ามาใกล้ และกระซิบ เสียงนั้นชวนขนลุก ขอบคุณสำหรับทุกอย่างแต่คราวนี้ถึงตาเธอบ้างแล้ว เธอกรีดร้องแต่เสียงถูกกลืนหายไปกับเสียงฝน สายตาของร่างนั้นไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อไป มันดำสนิทเหมือนความมืดรวมตัวอยู่ในดวงตา ฝนชะล้างร่างกายเธอแต่ไม่สามารถชะล้างความหวาดกลัวได้ แล้วเธอก็เห็นข้าวในมือร่างนั้นเปลี่ยนเป็นเงาดำ เงาดำนั้นกระจายไปทั่วพื้นทำให้ทุกอย่างรอบตัวเธอเงียบสงัด แม้แต่เสียงฝนเหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืด หัวใจเธอแทบหยุดเต้น แต่ร่างนั้นยังยืนอยู่เงยหน้ามองเธอ และครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ขอทาน มันคือสิ่งที่เธอไม่เคยคดถึงสิ่งที่ตามเธอมาเกือบสองปี สิ่งนั้นรอคอยการตอบแทนจากสิ่งที่เธอให้ไป และในพริบตาเดียวมันเคลื่อนเข้ามาใกล้เกินกว่าจะถอย ร่างของเธอเย็นชาเหงื่อผสมฝนจนไม่รู้ว่าร่างไหนเป็นจริง ทุกความทรงจำของสองปีที่แล้วกลับเข้ามาในหัว ข้อวัดที่เธอให้ไปทุกช้อนทุกคำกลับมาเป็น ความมืดดำมิดปกคลุมร่างเธอ เสียงหัวเราะนั้นก้องดังก้องกังวานจนหัวใจแทบแตกสลาย เธอพยายามวิ่งแต่พื้นลื่นเกินไป มือของร่างนั้นสัมผัสตัวเธอเพียงเบาๆแต่เหมือนลูบลึกถึงวิญญาณ และเธอก็รู้ ว่าไม่มีที่ให้หนี ทุกสิ่งที่เธอทำถูกบันทึกและถึงเวลาชำระแล้ว เธอจ้องตาร่างนั้นพยายามหาความหวัง แต่สายตานั้นเย็นชาและไม่ให้อภัย แล้ว เธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคนอีกคน เสียงนั้นแตกต่างอบอุ่นเหมือนโลกยังมีความหวัง แต่ร่างที่อยู่ตรงหน้ากลับยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ เหมือนมันรู้ดีว่าเธอเลือกไม่ได้ และฝนที่ตกลงมากลายเป็นพายุที่พัดพาทุกสิ่งรอบตัวเธอไป เพียงแต่ร่างนั้นยังคงอยู่ สายตาที่เย็นชาจ้องมาที่เธอไม่เคยละสาย ฝนยังคงสาดหนักแต่ความมืดที่ร่างนั้นสร้างขึ้นหนักแน่นเกินฝน เธอพยายามลืมตาแต่ทุกอย่างรอบตัวเบลอ ข้อวัดที่หล่นเปียกก็ติดพื้นกลับสะท้อนแสงว่าประหลาด ร่างนั้นเอื้อมมือมาจับข้อวะและมันเปลี่ยนรูปร่างทันที เป็นเงาดำลึกลับคล้ายร่างมนุษย์แต่ผิดรูป หัวใจเธอเต้นรัวจนแทบระเบิด ทุกเสียงรอบตัวเงียบลงเหลือเพียงเสียงหัวใจเธอกับเสียงหัวเราะนั้น เธอพยายามวิ่งแต่พื้นลื่นเกินไปเท้าแทบไม่ติดดิน ร่างนั้นก้าวเข้ามา อย่างช้า แต่หนักแน่น เธอหันหลังวิ่งแต่ความมืดราวกับจับร่างเธอไว้ มือที่เคยอุ่นตอนนี้เย็นจับกระดูก และในพริบตาเงาดำนั้นล้อมรอบตัวเธอราวกับจะกลืนทุกสิ่ง เธอได้กลิ่นกลิ่นเหม็นอับปนความชื้นและกลิ่นข้าวไหม้ ฝนสาดเข้าตาแต่เธอกลับเห็นชัด ร่างนั้นกำลังค่อยๆขยายตัว ใบหน้าที่เคยเห็นตอนนี้บิดเบี้ยวไม่เหมือนมนุษย์ สายตาที่เคยมองเธอเย็นชา ตอนนี้กลายเป็นความหิวกระหาย และมัน กระซิบชื่อเธอ เสียงนั้นไม่ใช่มนุษย์ ขอบคุณสำหรับทุกวันคราวนี้ถึงตาเธอแล้ว ร่างนั้นพุ่งเข้ามา อย่างรวดเร็วเกินคาด เธอกรีดร้อง แต่เสียงถูกกลืนด้วยพายุ มือของเธอพยายามจับอะไรสักอย่างแต่มีเพียงความว่าง ฝนกระหน่ำและฟ้าผ่าดังลั่นแต่เธอไม่กลัวฟ้ากลัวสิ่งตรงหน้าเท่านั้น ร่างนั้นครอบงำทุกความรู้สึกเธอเหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืด ทุกสิ่งรอบตัวค่อยๆลบเลือนเหลือเพียงเธอกับร่างนั้น แล้วเงาดำนั้นเริ่มพูดอีกครั้ง เสียงเหมือนลมพัดผ่านโลงศพ ขั้วที่เธอให้ไม่ใช่แค่ขั้วมันคือสิ่งผูกพันเรามันเรียกคืนสิ่งที่เป็นของมัน เธอสั่น รู้สึกถึงความสัมพันธ์ลึกลับที่เธอไม่เคยคดมาก่อน ร่างนั้นเอื้อมมือครอบมือเธอไว้ ความเย็นทะลุเข้าร่างเธอแทบหมดสติ และทันใดนั้นเงาอีกเงาโผล่มาเบื้องหลัง เสียงลมพัดแรงเหมือนมีใครมาช่วยแต่เธอไม่แน่ใจ ร่างนั้นมองเธอ แล้วยิ้มเย็นชาอย่างเจ้าเล่ห์ ฝนสาดลงบนพื้นแต่ไม่มีหยดใดตกถึงเธอ ทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่งเหลือเพียงความมืดและเสียงหัวเราะ ร่างนั้นเอียงหน้าเข้ามาใกล้ กระซิบเบาๆ เธอคิดว่าทุกวันของเธอ เป็นเพียงการให้ แต่จริงๆเธอถูกเรียกมาแล้ว และในพริบตาเดียวเธอรู้สึกว่าร่างเงานั้นซึมเข้าไปในร่างเธอ ข้อว่าทุกเม็ดที่เธอเคยให้กลายเป็นสายใยมืดที่พันรอบใจเธอ สายตาของเธอเริ่มพร่า ความจริงที่ซ่อนอยู่สองปีปรากฏชัด และเธอก็ตระหนัก ว่าไม่มีวันหนีอีกต่อไป ร่างนั้นยิ้มและค่อยๆหายไปในฝน แต่เธอยังอยู่ถูกผูกพันกับความมืดและสิ่งที่ไม่เคยคดว่าจะกลับมา เสียงหัวเราะแผ่วแต่ยังคงก้องในใจเธอ และฝนยังคงตกลงมา สาดลงบนความจริงที่ไม่อาจลบเลือน เธอยืนอยู่ท่ามกลางฝนมือยังสั่นใจเต้นไม่เป็นจังหวะ สายตาของเธอยังคงติดอยู่กับจุดที่ร่างนั้นหายไป แต่เธอรู้สึก ว่าไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ความมืดค่อยๆแผ่ซ่านจากพื้นขึ้นมาจนถึงเอว เหมือนมีอะไรบางอย่างล้อมรอบเธอไว้ ข้อว่าทุกเม็ดที่เธอให้เริ่มสั่นสะเทือนปล่อยพลังบางอย่าง หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุอก เสียงหัวเราะแผ่วแทรกเข้ามาในความคิด มันไม่ใช่เสียงจากร่างที่หายไปแล้ว แต่มันมาจากข้างในจากสิ่งที่เธอเคยคิดว่าปลอดภัย เธอหันไปมองรอบตัวทุกอย่างเงียบสงัด แต่เงาเริ่มปรากฏคล้ายร่างมนุษย์แต่ผิดรูปผิดร่าง พวกมัน ยืนล้อมรอบเธอจ้องสายตาเย็นชา ความหวาดกลัวแผ่ซ่านเหมือนเลือดแข็งตัวในเส้นเลือด แล้วเงาตัวใหญ่ตรงหน้าก็ย่อมตัวลง เสียงกระซิบเย็นชา ดังเข้ามาในหัวเธอ สองปีของการให้กลายเป็นพันธะคราวนี้ถึงเวลาจ่าย ฝนยังตกลงมา แต่เธอแทบไม่รู้สึกถึงหยดใด ร่างนั้นค่อยๆยื่นมือสัมผัสร่างเธอเบาๆแต่ความรู้สึกนั้นไม่ใช่ความอบอุ่น มันเหมือนลมหายใจของความตายกัดกินทุกความคิด เธอพยายามวิ่งแต่พื้นเต็มไปด้วยข้อวะเปียกและโคลน เท้าแทบไม่ติดพื้นเงาเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ทุกครั้ง และทุกครั้งที่มันใกล้ เธอรู้สึกร่างกายบางส่วนของเธอ เริ่มกลายเป็นเย็นจับกระดูก สายตาที่เย็นชาไม่ใช่มนุษย์แต่ทรมานจิตใจเธอจนแทบขาดใจ แล้ว เสียงอีกเสียงหนึ่งดังขึ้น ไม่ใช่เสียงหัวเราะ แต่เป็นเสียงเรียกเบาๆอบอุ่น เธอหันไป เห็นแสงวาบเบื้องหลังเงามืด แสงนั้นส่องลงมา เหมือนพลังบางอย่างที่คอยปกป้อง แต่ร่างที่อยู่ตรงหน้าก็ยังคงยิ้มเย็นชา เธอคิดว่ามีทางหนีแต่ความมืดอยู่กับเธอทุกวัน ร่างนั้นยื่นมืออีกครั้งและในพริบตาเดียว ข้อวัดที่เปียกเหนียวกลายเป็นสายใยมืดพันร่างเธอไว้ หัวใจเธอแทบหยุดเต้นเธอพยายามดิ้นแต่ยิ่งดิ้นยิ่งแน่น ความมืดค่อยๆแทรกเข้าไปในร่างกาย และเธอก็เห็นภาพของทุกวันที่เธอนำข้าวไปให้ แต่ทุกเม็ดทุกคำกลับเรียกคืนสิ่งที่อยู่ในความมืด เธอร้องไห้ แต่เสียงไม่ออกน้ำตาไหลปนกับฝน ร่างนั้นเอนหน้ามาใกล้และกระซิบเสียงต่ำ ทุกสิ่งที่เธอให้ คือสิ่งที่ผูกเราไว้ตอนนี้ถึงเวลาที่เธอจะรู้ความจริง สายตาของเธอพร่า เห็นทุกสิ่งรอบตัวละลายเป็นความมืดสนิท และในที่สุดเธอก็รู้ว่าไม่มีทางหนีอีกแล้ว ความมืดเย็นชาและข้อวัตทุกเม็ดที่เธอให้ กลายเป็นพันธนาการ เสียงหัวเราะแผ่วก้องอยู่ในหัวกลืนทุกความคิดของเธอ และเธอถูกผูกพันกับความมืดและสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะกลับมา ฝนยังคงตกแต่ไม่มีหยดใดให้ความอบอุ่น ทุกอย่างรอบตัวเธอ เงียบสงัดเหลือเพียงเงามืดและสายตาที่เย็นชา ความมืดรอบตัวเธอหนาแน่นขึ้นราวกับกลืนกินทุกสิ่ง สายลมพัดแรงแต่ฝนที่ตกยังคงไม่สามารถทำให้เธอรู้สึกอุ่นได้ ข้อว่าทุกเม็ดที่เธอเคยให้ ตอนนี้กลายเป็นเส้นใยมืดพันร่างเธอแน่น หัวใจเต้นแรงทุกลมหายใจเหมือนถูกบีบขาด เธอพยายามดิ้นแต่ยิ่งดิ้นความมืดยิ่งแน่นรอบตัว แล้วเงาที่อยู่ตรงหน้าเริ่มขยายตัวใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว มันสูงกว่าตึกสองชั้นและใบหน้าที่เคยเย็นชา ตอนนี้บิดเบี้ยวแกะสลักราวกับความฝันร้าย ร่างนั้นเอื้อมมือมือที่ครั้งหนึ่งเคยอุ่น ตอนนี้แข็งเย็นและยาวเหมือนจะดึงทุกสิ่งเข้าหามัน เธอรู้สึกถึงสายใยข้อวัดที่พันร่างกำลังดูดพลังชีวิตไปทีละนิด ฝนตกหนักทุกหยดเหมือนถูกดูดเข้าในเงามืด และเสียงหัวเราะ ดังขึ้นแผ่วแต่ก้องกังวานในใจเธอ ทุกวันทุกคำทุกการให้กลับคืนสู่ค่าคราวนี้ถึงเวลาของเธอแล้ว หัวใจเธอแทบระเบิดเธอพยายามร้องแต่เสียงเงียบหายไปกับลม สายตาเธอพร่า เธอมองไม่เห็นทางหนีทุกอย่างถูกกลืนด้วยเงามืด และทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังเข้ามาในหัวเธอ อย่ากลัวหากเธอเชื่อใจ เราอาจรอด เธอหันไปแต่ไม่เห็นใครมีเพียงฝนและเงามืดที่ยืนครอบงำร่างเธอ ร่างนั้นโน้มตัวลงใบหน้าบิดเบี้ยวใกล้เข้ามา เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นจนร่างแข็งทื่อ แล้วเสียงข้อว่าทุกเม็ดในมือเธอเริ่มกระเพื่อมและส่องแสงว่าประหลาด เหมือนมีพลังบางอย่างเริ่มตื่นขึ้นจากสิ่งที่เธอให้ไป ร่างมืดยืนหยุดสายตาเย็นชาจับจ้องราวกับรู้ว่ามีสิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังเกิด และทันใดนั้นเงามืดแตกแยกปล่อยแสงสว่างเจิดจ้าออกมา แสงนั้น ส่องทะลุฝน เธอเห็นใบหน้าของเขา คนขอทานแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงคนธรรมดา สายตาเขาอบอุ่นและเต็มไปด้วยพลังบางอย่าง ข้อว่าทุกเม็ดไม่ได้สูญเปล่ามันเรียกค่าเพื่อช่วยเธอ เธอยังยืนแข็งทื่อใจเต้นแรงแต่ความหวังเริ่มซึมเข้ามา แต่ร่างมืดยังไม่หายไป มันยังก่อตัวอยู่ด้านหลังรอคอย สายตาเย็นชายังคงจ้องราวกับท้าทายเธอว่าเธอจะรอดหรือไม่ และตอนนี้เธอรู้ ว่าเกมนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ฝนตกความมืดและข้อวัตถุเม็ดที่เธอให้ กลายเป็นพันธนาการ แต่แสงสว่างนั้นคือเพียงความหวังหรือกับดัก เธอสูดหายใจลึกพร้อมกับยืนหยัดมองร่างมืดตรงหน้า และในใจเธอต้องตัดสินใจหนีหรือเผชิญหน้ากับสิ่งที่เธอเรียกคืนมา เสียงหัวเราะแผ่ว แต่ดังชัดในหัวใจเธอ ถึงเวลาของเธอแล้ว เธอจ้องร่างมืดและก้าวก้าวแรก ที่จะเปลี่ยนทุกสิ่ง เธอก้าวเข้าไปในความมืดหัวใจเต้นแรงแต่ความกลัวเริ่มถูกแทนที่ด้วยความตั้งใจ ร่างมืดหยุดนิ่งสายตาเย็นชาจ้องเธอแต่ครั้งนี้ไม่ใช่สายตาที่จะทำร้าย ข้อว่าทุกเม็ดที่เธอเคยให้เปล่งแสงอ่อนส่องไปทั่วพื้นที่ แสงนั้นค่อยๆสว่างขึ้นลบความมืดที่ก่อตัวรอบตัวเธอ ร่างมืดค่อยๆย่อส่วนและคลายสายใยมืดที่พันร่างเธอออก เธอหายใจลึกรู้สึกถึงอิสระและความอบอุ่นที่แท้จริง เสียงหัวเราะแผ่วกลายเป็นเสียงกระซิบเบาๆ เธอเลือกให้และด้วยความกล้าเธอก็รอด เธอค่อยๆมองไปยังร่างของคนขอทาน ร่างนั้นยิ้มอบอุ่นและหายวับไปในแสงวาบ ฝนค่อยๆหยุดและเม็ดฝนเปลี่ยนเป็นประกายแสงระยิบระยับ ข้อว่าทุกเม็ดที่เคยให้กลายเป็นความทรงจำและบทเรียน เธอเดินออกจากความมืดสู่ถนนที่เปียกแฉะแต่ใจเต็มไปด้วยความสงบ ทุกสิ่งที่เคยกลัวกลายเป็นความเข้มแข็ง และเธอรู้ ว่าแม้โลกจะมีความมืดและความลึกลับ แต่ความกล้าและความเมตตาที่แท้จริง สามารถเปลี่ยนทุกสิ่งให้กลับสู่แสงสว่างได้ เธอยิ้ม มองไปยังฟากฟ้าที่เริ่มสว่าง แล้วก้าวเดินต่อไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและสายตาที่ไม่หวาดกลัวอีกต่อไป ฝน ความมืด และข้าวทุกเม็ด ทุกสิ่งกลายเป็นบทเรียนและเรื่องราวที่เธอจะไม่ลืม